อย่าเพิ่งกดออกนะคะ กดเข้ามาก็ต้องดูให้จบสิคะพี่ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องน้องแว่นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งหน้าเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันสงกรานต์กันนะคะ โอ้โห วันนี้มาในเกมที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเลยค่ะ นั่นก็คือสล็อตแมวแปะนั่นเองนะคะ อ้าว ลุ้น วันนี้เรามาในทุนแค่ สองร้อย บาท โอ้โห แตกเลยนะคะ ทำยังไงถึงจะรู้ว่าแตกง่ายขนาดนี้เกมไหนอยู่ในช่วงเวลาไหนที่กำลังจะแตกนะคะ วันนี้น้องแว่นนะคะ มีโปรดีๆมาให้ทุกคนเลย เพียงแค่กดลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับนะคะ โปรแกรมสแกนสล็อตฟรีนะคะ หรือว่าโปรแกรมโกงสล็อตนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ กดลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ น้องแว่นได้เข้าไปดูนะคะ โปรแกรมสแกนสล็อตนี่แหละ ก็คือเขาบอกว่าเกมสล็อตแมวแปะเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเวลาการแตกพอดีเลยนะคะ ก็เลยถือโอกาสว่างๆสงกรานต์นะคะ ช่วงนี้ไม่ได้เล่นน้ำไม่ได้เล่นเหมือนทุกปีอ่ะ ก็อยู่ว่างๆใช่ไหมคะ ก็คือเล่นปั่นสล็อตเลยค่ะ เขาบอกว่าแต่เกมนี้กำลังแตกเลย ก็เลยมาลองเล่นดูปั่นไม่ถึงสองครั้งแตกจริงค่ะ ซึ่งทุนสองร้อยนี่คือมีโอกาสแตกแบบน้อยมากนะ แต่ว่าแค่เรามีโปรแกรมสแกนสล็อตนะคะ มันก็จะบอกเลยค่ะว่าเกมไหนกำลังแตก เราก็กดไปเล่นเกมนั้นเลยนะ อย่าลืมนะคะ แค่กดลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างก็มีสิทธิ์ลุ้นรับนะคะเอ่อโปรแกรมสแกนสล็อตฟรีนั่นเองนะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ ยอดเราพุ่งไปที่ สองพันหกร้อย บาทแล้วค่ะ โห สุดยอดมากเลย ทุนแค่ สองร้อย นะคะ วันนี้ย้ำว่าแค่ สองร้อย ถ้าไม่มีโปรแกรมสแกนสล็อตนะคะ ก็คือไม่รู้เลยว่าเกมนี้อยู่ในช่วงเวลาของการแตกนะคะ โอ้โห ปิดยอดไปที่ สามพันห้าร้อย เลยนะคะ โอ้โห สุดยอดมาก ได้แล้วก็ต้องถอนนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องน้องแว่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ น้องแว่นดีใจมากเลย แต่อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะ